แล้วค่ะแล้ว
อาการพูดถึงแค่เราหน่อยแค่เราค่ะปล่อยออกมาก็มีเทรนด์อันดับหนึ่งแล้ว
อ่ะ
อะไรนะครับ
เพลงแค่เรา
เอาแค่เราก็จริงๆเป็นเพลงของกวางหุ่งครับผมเป็นนักร้องเป็นศิลปินชาวเวียดนามครับผมแล้วจริงๆเขามีเพลงเนี้ยเป็นเวอร์ชันเวียดนามอยู่แล้วแต่ว่าเขาเนี่ยอยากจะเหมือนขยายฐานแฟนเพลงแล้วกันครับผมก็เลยเลือกที่นำเพลงเนี้ยมา cover เป็นในเวอร์ชันภาษาไทยแล้ว เขาเนี่ยก็เลยเลือกผมเนี่ยให้ไปร่วม featuring ในเวอร์ชันภาษาไทยของเขาด้วยก็รู้สึกดีใจก็เป็นเกียรติมากๆขอบคุณกวางหุ่งมากๆนะครับผมหวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกบ่อยๆครับ
เขาได้บอกเหตุผลไหมทำไมแบบถึงเลือกพี่กลัฟเออ
เลือกอะ
เอาจริงๆผมว่าอาจจะด้วยความที่เราเคยร่วมงานกันครั้งหนึ่งแล้วด้วยผมเคยมีโอกาสได้ไป fan meeting ที่เวียดนามครับผมแล้วก็เคยได้เชิญกวางหุ่งเนี่ยมาเป็น guest ใน fan meet เราด้วยหลังจากนั้นเราก็เลยมีโอกาสได้คุยกันมาเรื่อยๆครับผมเลยอาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เขาเลือกเรามาร่วมในโปรเจกต์นี้ด้วย
คือเขาติดต่อสายตรงหากลัฟเองเลย
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
ตอนเขาติดต่อมารู้สึกไงบ้าง
ผมก็ดีใจนะครับผมดีใจที่ ยังนึกถึงกันยังไม่ลืมกันแล้วกันเพราะว่าเอาจริงๆเรามีโอกาสได้เจอกวางหุ่งเนี่ยก็ตั้งแต่ช่วงประมาณครึ่งปีที่แล้วเลยครับผมก็คือค่อนข้างนานเหมือนกันจนถึงตอนนี้แต่ก็ดีใจที่เขายังนึกถึงเรา
feedback จากแฟนๆเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้แฟนๆน่ารักมากครับผมทั้งพี่ๆแฟนคลับของตัวผมเองแล้วก็พี่ๆแฟนคลับของกวางหุ่งด้วยครับผมคือทุกคนให้การ support กันน่ารักมากก็เหมือนเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันระหว่างพี่ๆแฟนคลับสองประเทศแล้วกันครับ
เหมือนเนื้อเพลงเนี่ยมันมีเป็นภาษาไทยด้วย มีการได้สอนอะไรบ้างไหมเอ่ย
สอนอะไรเหรอครับ
ใช่
ก็อาจจะเป็นเรื่องออกเสียงนิดๆหน่อยๆมั้งครับผมเพราะเอาจริงๆ เราได้ฟัง demo ตั้งแต่แรกก็รู้สึกว่ามันก็เป็นน่ารักในสไตล์ที่เป็นเหมือนคนต่างชาติพูดภาษาไทยอะไรเงี้ยมันก็เป็น feel น่ารักน่ารักมากกว่า
เหมือนเป็นสไตล์ใหม่ของกลัฟเลยหรือเปล่าเอ่ยในเพลงนี้
ก็ค่อนข้างใหม่นะครับผมเพราะจริงๆด้วยความที่แนวเพลงเมโลดี้ของทางเวียดนามกับเพลงที่ไทยเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันละกันเราก็มีโอกาสได้ไปลองใช้เมโลดี้บ้านเขามันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเราเหมือนกัน
อ่ะกับพูดถึง fan meeting Asia Tour ตอนนี้เริ่มแล้ว
ครับ อ่า โอเคครับผมก็กลับมาเริ่มไป fan meeting อีกแล้วครับผมช่วงเดือนหน้าก็จะมีไป ค่อนข้างหลายที่ครับผมก็มีทั้ง มันพูดได้ยัง โอเคมีญี่ปุ่นแล้วก็มีฮ่องกงครับผมแล้วก็ แค่นี้ตอนนี้
อย่างตอนนี้เรามี plan ไว้สักกี่ประเทศค่ะในปีนี้
ก็จริงๆไม่ได้ plan ครับผมเอาจริงๆแค่รู้สึกว่าไอ้เรื่องทัวร์อะไรพวกเนี้ยเราเริ่มทัวร์ตั้งแต่ปลาย ช่วงปีที่แล้วแล้วด้วยช่วงนี้มันเหมือนเป็นการเก็บตกหลายๆประเทศที่แบบเรายังไม่เคยมีโอกาสได้ไปมากกว่า
อ่ะอย่างความพิเศษที่แฟนๆจะได้เห็นกับในครั้งนี้มีอะไรบ้างพอ spoil ได้ไหม
ครับที่ fan meet เหรอครับ ก็ ความพิเศษเหรอครับ มีผมแล้วกัน ถือว่าเป็นการไปเติมพลังไปชาร์จพลังให้กันแล้วกันเพราะพี่ๆ inter fan หลายประเทศเนี่ยเอาจริงๆแล้วก็มีโอกาสได้เจอแค่ไม่กี่ครั้งบางคนก็ไม่เคยเจอเลยด้วยก็เหมือนเป็นการไปชาร์จแบตไปส่งมอบพลังให้กันและกันแล้วกัน
ต้องเตรียมเพลงแต่ละภาษา
อย่างในเรื่องของภาษา
ก็พยายามครับถ้าไปประเทศไหนแล้วก็พยายามอยากจะนำเพลงประเทศนั้นไปร้อง ครับผมเท่าที่ไหวครับ
อย่างกราฟเองก็จะได้รับฉายาแบบว่าสนามบินแตกเหมือนกัน
โอ้ก็ ไม่ขนาดนั้นครับผมก็ต้องขอบคุณพี่แฟนคลับนะครับที่เขาเหมือนอยากจะ support เราเป็น feel เหมือนส่งคุณลูกไปโรงเรียน อะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นแม่แม่ใช่ feel นั้นครับน่ารักดี
กลัฟถามถึงละครหน่อยอัปเดตนิดนึงหลายคนแบบเดาว่านางเอกของกลัฟอ่ะจะเป็นใครเรื่องต่อไปที่กลัฟบอกมา
ได้ครับ อันนี้ก็ยังบอกไม่ได้เลย
แฟนคอนแฟนคอน
ละครบอก นางเอกไหมครับ ยังบอกนางเอกไม่ได้ก็ลุ้นกันต่อไป
อ่างั้นพี่ถามอ่ะโอเค
แต่ คิดว่าน่าจะเป็นคนที่ ทุกคนรู้จักอยู่แล้วผมว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะรอลุ้นกันรอลุ้นกัน
ก่อนหน้านี้หลายคนเดาแบบเป็นยาย่าหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
อ่า
ไม่รู้แต่ทุกคนรู้จักแน่นอนครับ
อ่ะงั้นพี่ถามถึง
ลูกครึ่งไหม
ลูกครึ่งไหม
ใบไงใบ
เอ่อ
ยากเลยนะ
ก็ไม่อ่ะไม่ลูกครึ่ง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 แค่นี้แค่นี้แค่นี้
ยังไงเตรียมตัวยังไงคะ
อะไรครับ ก็มีโอกาสได้ไป read through ไปทำความเข้าใจไปศึกษาตัว character อะไรมาเรียบร้อยกันแล้วครับผมก็ขั้นตอนต่อไปอยู่ใน process การ fitting ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ
ใกล้หรือยังคะ fitting
น่าจะช่วงประมาณเดือนหนึ่งถึง2 เดือนรอๆนั้นครับผมน่าจะได้เริ่ม fitting กันแล้วครับ
ตื่นเต้นแค่ไหนกับโปรเจกต์นี้
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับผมเพราะจริงๆนี่ก็เป็นโปรเจกต์ละคร เรื่องหลังจาก สุภาพบุรุษจุฑาเทพเลยเอ้ยดวงใจเทวพรหมเลยครับผมซึ่งเราก็ทิ้งการแสดงมาเกือบปีแล้ว ใช่นานเหมือนกันครับผมก็ครั้งนี้ก็ตื่นเต้นมากที่ได้มีโอกาสกลับไปแสดงอีกครั้งหนึ่งครับผม
ลบภาพคุณภูทะเนศอะไรลบภาพคุณกราฟไปได้เลยเรื่องนี้
ก็อาจจะลบได้นะเพราะว่าเอาจริงๆ character แล้วก็ยุคสมัยและอะไรต่างๆมันค่อนข้างจะแตกต่างกันอยู่แล้ว
มันเป็นสิ่งที่แบบแฟนๆเคยเห็นมาก่อนหรือเปล่า character ความ นี้
คิดว่าไม่ละกันคิดว่าไม่ละกันเพราะว่าผมก็คิดว่าผมไม่เคยเล่นแบบนี้
ไม่เลยหรอ
แสดงว่าก็เปลี่ยนไปเลย
ก็ อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่เดี๋ยวรอชมกันดีกว่าครับผม
มันพลิกสักกี่องศา
อืม90แล้วกัน
โอ้ เกือบร้อยเลยนะ อ๋อ
แต่มัน360นะครับ
90
อ่ะ180แล้วกันอ่ะ180ครึ่งครึ่ง
พลิกคว่ำอยู่นะคะ
<laughs>
พลิกคว่ำอยู่นะ พูดถึง
ก็อาจจะเป็น โรแมนติกมั้งครับ romantic comedy มั้งครับ มั้งนะครับมั้ง
อ่ะพี่ถามถึงแฟนคอนดวงใจเทวพรหมที่กำลังจะเกิดขึ้นหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ครับ วันที่ 25 สิงหาคมนี้ ครับผมแล้วก็จะเปิดขายบัตรในวันที่ 21 กรกฎาคมนี้วันอาทิตย์นี้นะครับผมยังไงก็ฝากทุกคน ตื่นเช้ามากดบัตรกันด้วยจะได้ไปให้กำลังใจนักแสดงทั้ง 10 คนด้วยนะครับ
อย่างคู่อื่นเขาก็เตรียมมีเซอร์ไพรส์แล้วเราเตรียมไปถึงไหนแล้วคะ
เซอร์ไพรส์
คุณภูมีอะไรไหมคะคุณภู
อุ้ยมี ไม่มี <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับผมเพราะจริงๆเราก็อยู่ในขั้นตอนคิดโชว์แล้วกันกำลังคิดโชว์กำลังแบบ brainstorm กันอยู่ว่าอยากให้โชว์มาแบบไหนอยากให้จะทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวถ้าชัวร์ๆเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมาบอกแล้วกันนะ
อย่างแฟนๆเองเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวจะกดบัตรไม่ทันเราอวยพรยังไงดีคะมีคาถา
เรามีคาถาไหมเออต้องมีคาถา
โอ้คาถา นะโมนะโมขอให้ได้ขอให้ได้ มั้งครับขอให้ได้กันแล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมไปกดกันเยอะ ได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวว่ากัน อ๋อแต่ถ้ากดบัตรไม่ได้มีบัตร live streaming ครับผม สามารถไปหาดูกันได้ที่3 plus นะครับ
แล้วอย่างคุณภูเองล่ะคุณภูเองอยากให้แบบว่าแฟนๆแบบว่าแต่งตัวหรืออะไรยังไงแบบอยากไปหาเราไหม
แต่งตัวเหรอเอาจริงๆตอนนี้เรากำลังคิดธีมกันอยู่ถ้าได้ธีมแล้วเดี๋ยวจะมารีบมาบอกเลยทุกคนจะได้มีเวลาในการหาชุดหาอะไรกัน
เขาจะเตรียมทันใช่ไหม
น่าจะทันนะครับพี่แฟนคลับเขาสุดยอดอยู่แล้ว
บอกวันมีงาน
จะมีโอกาสแบบว่าการชวนนีน่ามาแรปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แน่
อ่า
อันนี้ก็ไม่แน่ครับผม
อย่าถามเยอะเดี๋ยวหลุด
ใช่ครับ
เหมือนมีอะไรที่เรายังไม่ได้
ใช่ครับผมเพราะว่าจริงๆเราก็อยากจะให้ทั้ง10คนเนี้ยได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่แบบหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยได้เห็นจากพวกเราทั้ง10คนได้ลองมาทำกันในคอนเสิร์ตในแฟนคอนครั้งนี้ ครับผม
เหมือนที่เราขึ้นแบบว่าคอนเสิร์ตหลายครั้งแล้วมีแบบให้ความปรึกษาอะไรเพื่อนๆไหมหรือแบบมีใครมาแบบ
ไม่มีครับเอาตัวเองให้รอดก่อน เอาตัวเองให้รอดก่อนเพราะจริงๆขึ้นเวทีทุกวันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่
อ่า
ใช่ครับผม
เหมือนช่วงนี้มีแอบซุ่มซ้อมไปฟิตเนส weight training กันมันยังไงมันจะได้เห็นอะไรใด
ก็ <laughs> นิดหน่อยครับ
ๆเออ
ใช่ช่วงนี้เราอาจจะมีเวลา ค่อนข้างเยอะละกันเราก็เลยมีเวลาได้ในการทำเพลงในการ ทำอะไรต่างๆที่เป็นการพัฒนา skill ตัวเองแล้วกันทั้งฟิตเนสทั้งเรียน acting เรียนร้องเพลงเรียนอะไรต่างๆช่วงนี้ว่างแล้วก็พยายามลงเรียนให้หมด
เหมือนเราได้จัดสรรมากขึ้นไหมมีทั้งเวลาไปตัดเตะบอล
ด้วยครับมันอาจจะด้วยเพราะว่าเรารู้ตัวอีกทีเรา27แล้วมั้งครับ
อ่า
เวลามันผ่านมาค่อนข้างไวแล้วกันครับผมเราเลยรู้สึกว่าเราอยากจะ หาอะไรที่มันพัฒนาให้เป็น skill ติดตัวตัวเองไปเรื่อยๆ
อันนี้จะฉีกสัญญาแม่ลูกเลยเหรอ
มัมหมี่ยังไงต้อง
มัมมี่เออก็หมีจะไม่ทนนะ
ก็อาจจะยังมีแม่อยู่
อ่า
ครับผมก็นั่นแหละครับชอบแบบไหนก็แบบนั้นได้ไม่ติดครับ
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ